สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคุณครูและรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เป็นคลิป EP 2 เนาะ เมื่อวานตอนเย็นนะคะคุณครู เฉลยแบบฝึกหัดที่2ไปอะนะอันนั้นที่คุณครูบอกว่าเป็นออเดิร์ฟใช่ไหมคะที่เขาจัด มันเป็นการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวใช่ไหมคะที่เราไม่ต้องสุ่มคำตอบนะคะที่เราจะใช้หลักในการแบบว่า ในแยกตัวประกอบ ax กำลังสองในรูปสมการในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เป็น2วงเล็บใช่ไหมแล้วทีนี้ยังไงต่อแล้วก็จับ2วงเล็บเท่ากับ0แล้วเราก็แก้สมการกันปกติเลยใช่ไหมคะลูกทีนี้ไอ คลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่แล้วก็คือมันจะโจทย์เขาจะให้มาเราเป็น2วงเล็บแล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอเป็นคลิปนี้เราต้องแยกตัวประกอบเองเราก็ต้องย้อนเอาความรู้ของบทที่1มาใช้เนาะทีนี้ครูจะชวนนักเรียนทำแบบฝึกหัดที่3หน้า55และ56นะคะจากข้อ1ถึงข้อ14เนาะทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ ก็ นักเรียนเห็นไหมข้อ1อ่ะข้อ1เขาออเดอร์มาให้เราอีกแล้วนะคะ ข้อ1อ่ะ มันมีอยู่2พจน์ใช่ไหมคะพจน์ c ไม่มีถูกต้องไหมแต่นักเรียนเห็นไหมว่ามันมี x กับ x ถ้ามันมีคุณครูบอกแล้วว่าเราสามารถแยกได้ นักเรียนจะแยกแบบดึงตัวร่วมก็ได้ หรือดูที่ลักษณะโจทย์นะคะว่าดึงตัวร่วมได้ไหมหรือแยกเป็น2วงเล็บแบบ คูณกันได้พจน์หลัง บวกกันได้พจน์กลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะเป็นผลต่าง กำลังสองหรือจะเป็น กำลังสองสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้นักเรียนมาดู x กำลังสอง บวก 9x เท่ากับ0ใช่ไหมคะตัวนี้เราดึงตัวประกอบร่วมได้เราดึง x ได้ ก็เอา x ออกมา1ตัวใช่ไหมคะพอเราดึง x มาข้างในวงเล็บก็จะเหลือ x บวก9ทีนี้เราก็จับ x เท่ากับ0และ x บวก9เท่ากับ0นะคะนักเรียนดูนักเรียนได้อะไร x คำตอบ x ก็คือ0ถูกต้องไหมคะ อันแรก x คือ0อันที่2ก็คือ x ก็คือลบ9ใช่ไหมคะเพราะเราย้ายบวก9มาเป็นลบ9เนาะเพราะฉะนั้นคำตอบของสมการก็คือ0คือ0และลบ9นั่นเองนะคะนี่คือข้อ1เนาะทีนี้เราไปทำข้อ2ต่อเลยค่ะข้อ2อ่ะ ครูขออนุญาตขยายข้อ2นะคะข้อ2นักเรียนมันอยู่ในรูป ax กำลัง2 ax กำลัง2บวก bx ax กำลัง2บวก bx บวก c ใช่ไหมเท่ากับ0ใช่ไหมคะมันอยู่ในสมการมันอยู่ในรูปนี้แต่นักเรียนจริงคือเราต้องการทำให้มันเป็น2วงเล็บใช่ไหมคะก็คือ2วงเล็บเราต้องการทำให้มันเป็น2วงเล็บ ใช่ไหมคะทีนี้พอเราต้องการทำให้มันเป็น2วงเล็บเท่ากับ0อย่างเงี้ย นักเรียนดูพจน์หน้าค่ะอันเนี้ย พจน์หน้าตัวนี้มันคือ a เท่ากับ1ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่พจน์หน้าได้เลยพจน์หน้าไม่มีปัญหามันก็คือ x x กับ x ใช่ไหมคะเวลาเราเช็คอะค่ะเวลาเราเช็คเราก็คือหน้าคูณหน้าใช่ไหมคะนักเรียนก็จะได้ x กำลังสองหน้าหน้าทีนี้นักเรียนดูว่าอะไรที่มันคูณกันได้ลบ10นะคะแล้วก็บวกกันได้ พจน์กลางก็คือลบ3นะคะแน่นอนแหละมันน่าจะเป็นอะไรคือมันมีกี่ตัวที่ได้10ก็คือมี5 2ใช่ไหมคะ5 2แล้วก็10 1แต่นักเรียนดูผลต่างมันเป็น ผลต่างมันคือ3มันจะเป็น10 1ไม่ได้มันต้องเป็น5 2นะคะ นักเรียนก็ใส่เลยใส่5กับ2เลยนะคะ ใส่5กับ2ทีนี้พอใส่5กับ2แบบนี้นักเรียนดูเครื่องหมายแสดงว่ามันต้องเป็นบวกตัวลบตัวถูกไหมคะเพราะเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบนะคะแต่พอมาดูพจน์กลางเครื่องหมายมันเป็นลบแสดงว่าเครื่องหมายตัวที่มาก ต้องเป็นลบตัวที่น้อยต้องเป็นบวกนะคะเพราะเครื่องหมายต่างกันนำมาลบกันเครื่องหมายใดมากกว่าให้ติดเครื่องหมายนั้นถูกไหมคะทีนี้เราก็จะได้แล้วว่าลบ5นะคะลบ5กับบวก2นั่นเองทีนี้นักเรียนถ้านักเรียนจะเช็คก็คือหน้าหน้าใช่ไหมคะแล้วก็คือหลังคูณหลังอะเราลองเช็คหน่อยนึงหลังคูณหลังก็ได้เท่าไหร่คะได้ลบ10กลับไปเท่าโจทย์ละ ใกล้ใกล้ อ่ะใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ ใกล้ใกล้ก็คือลบ5 x ไกลไกล ไกลไกลก็คือ อะไรคะไกลไกลก็คือ2x ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะกลับไปโจทย์ก็คือ 3x แสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกนะคะก็คือวิธีเช็คก็เหมือนเดิมเลยนี่ครูแค่ทบทวนตอนบทที่1ของนักเรียนนั่นเองนะคะพอนักเรียนได้แบบนี้แล้วแสดงว่าเราแยกเป็น2วงเล็บอะถูกต้อง นะคะพอเรารู้ว่าเราแยกเป็น2วงเล็บถูกต้องแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จับมันมายังไงจับมันมาเท่ากับ0เท่ากับ0 x บวก2เท่ากับ0ทีนี้นักเรียนก็ย้ายข้างปกติเลยนะคะย้ายข้างปกติก็คือ x เท่ากับ5อีกฝั่งนึงก็คือ x เท่ากับ2เราได้คำตอบของสมการแล้วใช่ไหมคะลูก NS คำตอบของสมการคือ5และ 5และ2ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อ2ไปแล้วนะอันนี้ครูทบทวนให้ทีนี้นักเรียนมาข้อ3ต่อ ข้อ3เราก็ทำเป็น2วงเล็บเราก็ใส่ไว้เลย2วงเล็บใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะนักเรียนสังเกตว่า x ก็คือ a มันยังเท่ากับ1ถ้า a เท่ากับ1มันก็ไม่มีปัญหาในพจน์หน้าเนาะเราก็ใส่เลยนะคะเพราะว่าหน้ามันก็คือ x กำลัง2ใช่ไหมลูกทีนี้พอมาดูแต่นักเรียนอย่าลืมนักเรียนมาดูนิดนึงว่ามันยังไม่อยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c เพราะฉะนั้นเรามาจัดรูปให้มันหน่อยนึงนะคะนักเรียนก็จะได้จัดรูปโดยไงก็คือเราก็ย้ายลบ16ไป ฝั่งซ้ายมือนะคะมันก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก 8x บวก16เท่ากับ0นี่คือรูปที่เราจัดใหม่อยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c นะคะทีนี้ยังไงต่อ อะไรที่มันนักเรียนดูทีนี้เครื่องหมายมันไม่มีปัญหาเพราะเครื่องหมายมันบวกทั้งคู่ถูกไหมอะไรที่มันคูณกันแล้วได้16บวกกันได้8คูณกันได้16นะมีอะไรบ้าง16อะไรนะคะ8 2 8 2 4 4อะไรอีกคะ16 1แต่ผลต่างมันคือ8ใช่ไหมคะถ้าผลต่างมันคือ8ครูว่าที่มันน่าจะเข้าแก๊ปก็คือตัวนี้ถูกไหมเอาครูไฮไลท์ดีกว่า ก็คือตัวนี้มันก็คือ4 4เพราะฉะนั้นเราเอา4 4มาใส่เลย นะคะก็คือ4 4ทีนี้พจน์หลังก็คือ4คูณ4ได้16นักเรียนเช็คแค่พจน์กลางพจน์กลางก็คือ 4x บวก 4x กับบวก 4x ก็ได้เท่ากับบวก16โอเคถูกต้อง ใช่ไหมคะ ทีนี้ครูลบ <laughs> เช็คเสร็จแล้วลบนะคะแสดงว่าคำตอบที่เรามาหามาได้2วงเล็บถูกต้องใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จับมันมาเท่ากับ0เลย บวก4เท่ากับ0และ อะไรคะ และ x บวก4เท่ากับ0ใช่ไหมคะทีนี้จริงๆจริงๆครูตั้งแต่ แบบฝึกหัดที่แล้วครูบอกแล้วถ้าคำตอบมันเหมือนกัน2วงเล็บนักเรียนแก้สมการแค่วงเล็บเดียวก็พอเราไม่ต้องมาตั้งแยกแบบนี้แสดงว่า x มันเท่ากับเท่าไหร่ x มันเท่ากับลบ4นะคะ เพราะมันลบ4ทั้งคู่ทั้งสองฝั่งเราก็ตอบได้เลยว่า x เท่ากับลบ4เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการมีตัวเดียวก็คือ ลบ4นะคะ ข้อ4ต่อนะ ข้อ4นักเรียนดูข้อ4เขาก็ยังไม่จัดรูปมาให้เราเนาะเราต้องมาจัดรูปก่อนนักเรียนก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก 21 21x แล้วก็บวกด้วย110เราก็จะได้อยู่ในรูปนี้เนาะ เท่ากับ0นะคะต้องอย่าลืมเท่ากับ0ทีนี้นักเรียนแยกเป็น2วงเล็บได้ แยกเป็น2วงเล็บนะคะ อันนี้คือ a เท่ากับ1เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็คือ x นะคะหน้าก็คือ x ข้างหลังอะไรที่มันคูณได้110นะคะบวกกันได้21แน่นอนอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะคะก็คือ10กับ11นั่นเองนะคะเครื่องหมายก็ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ10 11นะคะ ข้างหลังคูณกันได้200 200เอ้ยได้ข้างหลังคูณกันได้110ตรงกลางก็คือ 10x 10x บวกด้วย 11x ก็เป็นบวก 21x โอเคถูกต้องนะคะทีนี้นักเรียนก็จับมันเท่ากับ0เลย บวก10เท่ากับ0อีกตัวหนึ่งก็คือ x บวก11เท่ากับ0นะคะเพราะฉะนั้นตัวแรก x เท่ากับลบ10คำตอบที่2ก็คือ x เท่ากับลบ11เราได้คำตอบแล้วค่ะลูก ก็ ans คำตอบก็คือลบ10และ ลบ11นั่นเอง นะคะ ต่อนะข้อ5ข้อ5เขาก็ยังไม่จัดรูปมาให้เราเราก็ต้องจัดรูปก่อนนะคะนักเรียนก็จะได้เป็น x กำลังสองเราก็ย้ายข้างจัดรูปให้มันอยู่ ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เราต้องจัดให้อยู่ในรูปนี้นะคะเราก็จะได้เป็น x กำลังสองยังไงคะลบ 3x กูขอเขียน3ใหม่มันเหมือน8เลย ลบ 3x นะคะลบ 3x บวก มันบวก18ก็ลบ18เท่ากับ0โอเคทีนี้เราก็แยกเป็น2วงเล็บเลยค่ะ นักเรียน a มันยังเท่ากับ1เนาะแสดงว่าพจน์หน้าไม่มีปัญหาพจน์หน้าก็ต้องเป็น x กับ x นะคะ ทีนี้อะไรคูณกัน ได้ลบ18อะไรคูณกันได้18ก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูเรื่องเครื่องหมายมันก็จะมีแบบอะไรมันก็จะมีอะไรบ้าง6 3 6 3 8 2 18 1แต่ผลต่างมันคือ3ที่มันเข้าแก๊ปมันน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ6 3ทีนี้ เครื่องหมายมันคือลบ18แสดงว่ามันต้องเป็นเครื่องหมายที่ต่างกันบวกตัวลบตัวใช่ไหมคะแต่พอเรามาดูพจน์กลางก็คือมันเป็นลบแสดงว่าลบต้องอยู่ตัวมากบวกต้องอยู่ตัวน้อย นะคะนักเรียนก็ได้ละทีนี้ก็จะได้เป็นลบ6ลบ6บวก3ถูกต้องไหมคะลบ6บวก3โอเคเท่ากับ0ถูกต้องนะคะทีนี้นักเรียนก็มาลบ6เท่ากับ0และ x บวก3เท่ากับ0นะคะ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ6 x เท่ากับลบ3นั่นเอง ได้คำตอบแล้วค่ะลูกคำตอบแรกก็คือ6และ ลบ3โอเคข้อ6ต่อนะคะ ข้อ6เขาก็ยังไม่จัดรูปมาให้เราเราก็ต้องจัดนะคะเป็น x กำลังสอง บวก 5x ลบ50เท่ากับ0นะคะ ทีนี้เราก็แยกเป็น2วงเล็บลูกแยกเป็น2วงเล็บ เท่ากับ0นะคะนักเรียนสังเกตว่า a มันยังเท่ากับ1เนาะ a มันเท่ากับ1แสดงว่าพจน์หน้าไม่มีปัญหาแล้วทีนี้พจน์หลัง อะไรที่คูณกันได้50 25 2แล้วก็50 50 25 2แล้วอะไรอีกคะ5กับ10ถูกไหม5คูณ10ทีนี้ผลต่างมันคือ5ไงที่มันเข้าแก๊ปมันน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ เราต้องเป็นเครื่องหมายบวกตัวลบตัว แต่เครื่องหมายที่มากกว่าต้องเป็นเครื่องหมายบวกโอเค ใช่ไหมคะเพราะเครื่องหมายต่างกันนำมาลบกันเครื่องหมายใดมากกว่าให้ติดเครื่องหมายนั้นเนาะ ทีนี้นักเรียนก็จะได้แล้วว่าเป็นลบ5บวก10โอเคเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาหาคำตอบของสมการนะคะ เท่ากับ0แล้วก็อีกวงเล็บนึงก็คือ x บวก10เท่ากับ0นักเรียนก็จะได้ x เท่ากับ5 x เท่ากับ10ได้คำตอบแล้วค่ะลูก ก็คือ5และ5และ10 5และลบ10อ่ะนะคุณครูนะ5และลบ10นะคะเอาใหม่ sorry นะคะย้ายมันบวกอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องย้ายมาเป็นลบเนาะ ลบ10อ่ะก็คือลบ10นะคะโอเคเรียบร้อย6ข้อไปแล้วเราไปต่อกันเลยนะคะ6ข้อเรียบร้อยนะคะนักเรียนทีนี้เราก็ไปต่อด้วยข้อ7เลย ข้อ7ว่าไง ข้อ7นะคะ เขาอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วนะครูเขียนนิดนึงอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0แล้วทีนี้เราก็แบ่งเป็น2วงเล็บ แยกตัวประกอบเป็น2วงเล็บเท่ากับ0และเช่นเคยก็คือ a มันยังเท่ากับ1นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ x ได้เลยนะคะอะไรที่มันคูณกันแล้วได้5แน่นอนมันน่าจะเป็นเพราะผลต่างมันคือ4นะมันน่าจะเป็น5กับ1ทีนี้มันต้องเป็นลบตัวบวกตัวแล้วเครื่องหมายตรงกลางนักเรียนเหลือไปดูตรงกลางเป็นบวกแสดงว่าบวกต้องเป็นตัวมากลบต้องเป็นตัวน้อยนะคะ เรียบร้อย นะคะทีนี้นักเรียนก็จะได้อะไรนักเรียนก็จะได้เป็น x บวก5เท่ากับ0และ x ลบ1เท่ากับ0นะคะ x เท่ากับลบ5และ x เท่ากับ1นั่นคือคำตอบของสมการนะคะ x คือ x ลบ5และ x เท่ากับ1นะคะ ข้อ7เสร็จแล้วไปข้อ8ต่อ ข้อ8นะคะนักเรียนข้อ8ก็ อะไรที่มันคูณกันแล้วได้12อะไรที่มันคูณกันแล้วได้12นะคะแล้วก็บวกกันได้ลบ7นะคะข้างหน้าเหมือนเดิมเพราะว่ามันยังเองเท่ากับ1เนาะ ก็น่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็น3กับ4ถูกต้องไหมเพราะผลต่างมันคือ7นะคะทีนี้ลบก็น่าจะเป็นตัวมากนะคะก็คือบวก4บวกไม่ใช่ลบตัวมากค <laughs> รูพูดผิดลบก็ต้องเป็นตัวมากเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นลบ4ไม่ใช่บวก4นะคะลูกลบ4บวก3ลบ4บวก3เนาะ ทีนี้เรียนก็จะได้เป็น x นักเรียนก็จะได้เป็น x ลบ4เท่ากับ0 x บวก3เท่ากับ0 x เท่ากับ4 x เท่ากับลบ3นะคะเพราะฉะนั้น a คำตอบ ns เท่ากับ4และ4และลบ3โอเค นะคะได้แล้วคือมันไม่ยากนักเรียนมันไม่ยากเลยนะ มันไม่ยากเพราะว่า x a มันยังเท่ากับ1นะคะทีนี้ข้อ9ข้อ9นักเรียนจะได้เป็นอะไรข้อ9คุณครูใส่2วงเล็บให้นักเรียนเลย2วงเล็บ ไม่ต้องจัดรูปนะคะ2วงเล็บ เท่ากับ0พจน์หน้าแบบเบอร์นะคะอะไรที่มันคูณกันแล้วได้21นะคะผลต่างมันต้องเป็น4บวกกันแล้วได้4ก็คือ21 7 3 21ทีนี้ตรงกลางมันเป็นบวกเพราะฉะนั้นตรงกลางมันเป็นลบเพราะฉะนั้นต้องใส่ลบ ตัวที่ตัวมากแล้วก็ใส่บวกที่ตัวน้อยเราก็จะได้เป็นลบ7บวก3นะคะ เริ่มคิดลัดให้นักเรียนแล้วเห็นไหม ลบ7ลบ7 x กับบวก3ได้ลบ4โอเคถูกต้องอุ้ยขอโทษค่ะคุณมือไปโดนนะคะ ทีนี้ลูกก็จะได้เป็น x ลบ7เท่ากับ0 x บวก3เท่ากับ0 x เท่ากับ7 x เท่ากับลบ3ลบ3เนาะ คำตอบได้แล้วค่ะ7และ ค่ะ ข้อ10ต่อเนาะ ข้อ10อ๋อ ข้อ10นักเรียน <laughs> ทำไมเสียงครูเป็นอย่างนี้ นักเรียนต้องจัดรูปก่อนนะลูก จัดรูปแล้วก็อันไหนที่มันรวมกันได้ ลูกก็ต้องเอามันมารวมกัน มาดู นักเรียนก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ 5x ลบ 2x พอเราย้ายข้างลบ เราย้ายข้างจากบวก 2x มาเป็นลบ 2x นะคะ แล้วก็บวก 6 เท่ากับ 0 นักเรียนก็จะได้เป็นอะไร นักเรียนก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ5ลบ2อันนี้ต้องอย่าลืมว่ามันเป็นลบที่เพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ เป็นลบที่เพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนครูยืมตังแดง5บาท แล้วคุณบอกว่าแดงครูใช้ไม่พอ ครูยืมแดงเพิ่มอีก2บาท กลายเป็นจากที่ครูติดลบแดง5บาท ครูกลายเป็นติดลบแดงอีก2บาท ก็เป็น7บาท ประมาณนั้นเลยค่ะ นั่นคือลบแล้วลบอีกคือลบที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ10นักเรียนจะได้อะไร นักเรียนก็จะได้เป็นลบ 7x นั่นเอง บวก6เท่ากับ0ทีนี้เราถึงจะมาแยก2วงเล็บตรงนี้นะคะ ก็ไม่ยากเพราะว่า a มันยังเท่ากับ1เนาะ นักเรียนก็จะได้ x กับ x อะไรที่มันคูณกันแล้วได้6 ก็คือ6มันมีอะไรบ้างล่ะ มันมี3 3 2 6นะคะ3 2 6และอะไรอีก6 1ใช่ไหม แต่ผลต่างมันคือ 7 มันน่าจะเข้าแก็บตัวนี้ถูกไหมลูก ทีนี้ นักเรียนดูว่าลบมันเป็นลบ7เนอะ แสดงว่า มันต้องเป็นลบทั้งคู่ถูกไหม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบวกนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวกนะคะ ก็ต้องเป็นลบทั้งคู่นะคะ ก็เป็นลบอะไรคะ ลบ6แล้วก็ลบ1นะ เช็คพจน์กลางลบ6คูณ x เป็นลบ 6x ลบ 6x คูณด้วย ลบ 6x แล้วก็ลบ1ลบ 1x ก็จะได้เป็นลบ 7x โอเค ถูกต้อง ใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้นะคะ เวลาเราทำถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เช็คพจน์กลางนิดนึงนะคะลูก ทีนี้ยังไงต่อ ทำไมครูพูดแบบว่าครูดูเหนื่อยๆจังวะนักเรียน <laughs> โอ้ยมีวะด้วย ครูดูเหนื่อยๆนักเรียนอย่าเหนื่อยๆเหมือนครูนะคะ ต้องดูแบบกระปี้กระเป๋าหน่อยนะคะ x ลบ1เท่ากับ0นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้อะไร นักเรียนจะได้ x เท่ากับ6แล้วก็ x เท่ากับ1นะคะ ตอบแล้ว ตอบ6และ6และ1นะจ๊ะ มีจ้าด้วยค่ะ ข้อ11ต่อ ข้อ11นักเรียนจัดรูปก่อนค่ะ จัดรูปก่อนก็จะได้เป็นอะไรคะ x กำลัง2ลบ 10x บวก24เท่ากับ0นะคะ โอเค เรียบร้อย พอเรียบร้อยแบบนี้ก็แยกออกเป็น2วงเล็บเลย อันนี้ก็จะได้ x x อะไรคูณกันได้24นะคะ คูณกันได้24ก็มี6 6 4 6 4ได้เลย เพราะผลต่างมันคือบวกกันลบกันมันได้10อะนะ ทีนี้นักเรียนดูเครื่องหมายมันน่าจะเป็นลบทั้งคู่ เพราะว่ามันเครื่องหมายมันต้องเป็นไม่ลบก็บวก แต่พจน์กลางมันเป็นลบไง มันต้องเป็นลบทั้งคู่ถูกต้องไหมคะ ก็เป็นลบ6ลบ4ก็จะได้เป็นลบ10นะคะ ทีนี้นักเรียนก็จับ x ลบ6เท่ากับ0และ x ลบ4เท่ากับ0 x เท่ากับ6 x เท่ากับ4ได้คำตอบแล้วค่ะ ง่ายมาก 6และ6และ4นะคะข้อ12ต่อเลย ข้อ12เขาจัดมาให้เราแล้ว ถ้าเขาจัดมาให้เราแล้ว เราก็แค่ทำเป็น2วงเล็บนะคะ ก็จะได้อะไรคะ ตัวแรกก็คือ x ตัวที่2ตัวแรกก็คือ x นะคะ ก็คือ x คูณ x ได้ x กำลัง2นะคะ ทีนี้อะไรที่มันคูณกันเราได้20 5 4โอเค ทำไมครูตื่นเต้น 5 กับ 4 เพราะว่ามันต่างผลต่างเห็นไหม มันบวกกันลบกันเราได้9 กรณีนี้ก็คือลบกันนะคะ เพราะว่าเครื่องหมายเหมือนกัน คูณกันแล้วได้บวก แต่พจน์กลางมันเป็นลบเนาะลบ5ลบ4ถูกต้องนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จับมัน x ลบ5เท่ากับ0 x ลบ4เท่ากับ0เดี๋ยวนักเรียนทำตรงนี้ครบครูก็ว่านักเรียนจะคล่องนะคะ จากลบ4ก็ย้ายมาเป็นบวก4นะคะ เป็นอะไรคะ เป็น5และ 5และ4โอเค ได้แล้วข้อ12เหลืออีก2ข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อ13ไม่มีปัญหานะ เพราะข้อ13เป็นยังไง มันเป็นบวกทั้งคู่ พอมันเป็นบวกทั้งคู่อ่ะ เราจะแบบ หุยดีจังเลย ดีจังเลยค่ะ เราไม่ต้องมานั่งแบบภาวะพะวงเครื่องหมายนะคะ อะไรที่คูณได้63 79 63 7บวก9ได้16ถูกต้องไหมคะ ง่ายเลยอันเนี้ย เพราะฉะนั้นคือบวก7กับบวก9นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น x บวก7เท่ากับ0 x บวก9เท่ากับ0 x เท่ากับลบ7นะคะ แล้วก็ x เท่ากับลบ9เราย้ายข้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูไม่พูดเดี๋ยวนักเรียนจะงง ก็เหมือนเดิม ก็คือย้ายมาเพื่อหาคำตอบของสมการเนาะ โอเค คำตอบก็คือลบ7และอะไรคะ ลบ7และลบ9โอเค ทีนี้ต่อนะคะ ข้อ14ต่อ ข้อ14นะคะ นักเรียนก็จะได้จัดรูปก่อนค่ะ เป็น x กำลังสอง x กำลังสองบวก 7x ลบ98เท่ากับ0นะคะ 2วงเล็บ 2วงเล็บ เท่ากับ0 2วงเล็บนักเรียนก็จะได้เป็นอะไรที่คูณกันแล้วได้98คูณกันได้98บวกกันได้บวก7นะคะ ก็14กับ7เนาะ14กับ7 14และ7นะคะ14และ7ต้องเป็นเครื่องหมายที่เป็นยังไงต่าง เครื่องหมายบวกต้องมาก เครื่องหมายลบต้องน้อยโอเคนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นักเรียนก็จะได้เป็น x บวก14เท่ากับ0 x ลบ7เท่ากับ0 x เท่ากับลบ14 x เท่ากับ7นะคะ ได้คำตอบแล้วลูกข้อสุดท้าย ลบ14และ7โอเค14ข้อของเรา finish <laughs> ตบมือ <laughs> clap your hand โอเคนักเรียน ก็ลองทำดู ทำเสร็จแล้วก็ลองมาตรวจดูนะคะ มาตรวจดูแล้วก็ดูว่านักเรียนเช็คดูความเข้าใจของตัวเองด้วยว่าตัวเองพอจะเข้าใจไหม แล้วเดี๋ยวพอแบบฝึกหัดหน้ามันก็เริ่มแบบว่าเพิ่มเลเวลความยากไปอีกนะคะ พอถ้านักเรียนแบบฝึกบ่อยๆนักเรียนก็จะเกิดกระบวนการคิดของตัวเองนะ ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาเฉลยอะไรอีกนะคะ ก็รอติดตามนะสำหรับคลิปนี้ครูก็จะทิ้งไว้แค่นี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ